งานฌาปนกิจศพ งานอุทิศ
ออกมา มายืนตรงนี้ มารอ
นะครับ มื้อเช้าเพิ่นเก็บถุงแต่เช้านะครับเด้อ เพื่อที่ได้มาร่วมทำบุญ ก็จึงประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานฌาปน
สมบัติเราหลาย
บอกเณร บอกเณร
เอาเลยว่าทาง
เอาว่า เณรจริงบอกเรียบร้อย บอกแล้วเลย
เออ เด้ อันนี้
สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมา
กราบนิมนต์ด้วยความเคารพ ประกรณ์แล้วนะครับ เข้าร่มได้นะครับ จากบ้านหมื่นศรีกลาง ผู้ทอดผ้าบังสุกุล ชุดต่อไปชุดที่ 5 ครับ สำหรับชุดต่อไปนะครับ จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ คุณพนิดา ถิ่นทัพไทย ปัจจุบันประกอบอาชีพไปทำงานยังต่างจังหวัด ชีวิตในวัยหนุ่มของคุณพ่อวิเชียร อินดี ท่านได้ผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชน ใช้ชีวิตในวัยหนุ่มตามยุคตามสมัย
เขาจัดของชำร่วยไม่ครบก็เลยให้แต่ประธานปิด เขาจัดแค่สอง มันเลยประธานเปิดเลยไม่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ต้องให้คำนวณเขาหน่อย คุณหมอบ่มีเครื่องคิดเลข
ใส่หมวกกับแว่นให้แน่ ลืมเลย
ครบทุกอย่าง ครบ 32 ข้อความว่าเจ็บปวดแล้วก็
เป็นถึงยังได้แบบนี้ก็หาป้าดตัวกันไป
เราคือบ่เห็นเลย
เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวอยู่บ้าน เดี๋ยวไปตรวจ โอ้ ถิ่มแห้งโพด ถิ่มแห้งโพด
รองเท้าในนั่นนี่
รองเท้า
นี่สีเหลือง